เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนกับผม มื้อนี้กะวันพุธที่19กุมภาพันธ์2568กะสิมาสรุป แนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายทั้งหมดก็มีอยู่10อาจารย์10สำนักเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอ จดไว้ถ้าเบิ่ง มันก็หลายอาจารย์หลายสำนักเนาะพี่น้องเฮาแต่โตมันส้นกัน หรือว่า เอาเลขเด่นมาจับใส่กันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาเริ่มกันเลยจากปูโคราช อาจารย์ใดสำนักใดบ่ได้ลงกะมาโฮมอยู่ในคลิปเดียวนี่เด้อพี่น้อง มาร่วมอยู่ในคลิปเดียวนี่ละมาเริ่มกันเลยปูโคราช ของปูโคราชนี่ ของปูนี่ให้วิ่งรูดบนล่าง1กับ2เน้นที่2แต่ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น15 25 35 16 26 36 17 27 37ตัวเด่นก็แม่นเด่นติด2 2 5 2 6 2 7นี่ตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาอันนี้คือของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาของเซียนมืด ของเซียนมืดนี่ให้วิ่ง8กับ9เน้น8ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น จับคู่ก็แม่น95 96 97กับ85 86 87ส่วนตัวเน้นก็แม่น96กับ85ได้อพี่น้องเด้อของเซียนมืด ส่วนเลข3ตัวก็แม่น496 385 สองคู่สองหางเลข3ตัว ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับ อย่างน้อยบาดมีหอดเสียงไก่กระตาก
หอยเวลาแล้ว
เนาะ
เขาพยายามมีถือพริกตัว เขาไม่ไกลกับตากแถวเราของเรา
ของเส้นมืดผ่านไปต่อมาของช่างคมเนาะพี่น้องเด้อ ของช่างคมนี่เพิ่นให้7กับ8เน้นที่8เลขติดเลขวิ่นเพิ่นก็1 2 3ถ้าจับคู่ก็แม่น71 72 73 81 82 83เพิ่นเน้น82 83ส่วนเลข3ตัวตัวเน้นเพิ่นนี่เป็น782ตัวรองก็แม่น372ของช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกับ6คู่6หาง อันนี้เลขมีที่มากวัดมื้อนึงกับบ่เข้าพี่น้องรถ มือวันศุกร์วัดเข้าบนเข้าล่าง 0กับ9เน้นที่0ส่วนจับคู่กับ02 03 04 05 08 92 93 94 95เน้นที่05 94จะลืมกลับตัวได้พี่น้องบนล่างไปกลับ เลข3ตัวแม่น1 0 5 2 9 4พี่น้องเลขมีที่มา
ผักชีมาคุณพ่อ
เอา ต่อมาเพชรพารวยเนาะพี่น้องเนาะให้วิ่ง7กับ8เน้นที่8
อืม
ก็เคยมานำกันดูนี่7กับ8นี่ก็ได้ ส่วนจับคู่กับ83 84 85 73 74 75ก็เน้น84กับ75ส่วนเลข3ตัวนี่เป็นเลขเบิ้ลเลขหามเนาะพี่น้อง484 775ตรงกับสร้างคม ตรงกับสร้างคมแม่นตรงนี่เนาะพี่น้องเนาะตรงเลขวิ่งตัวเดียวกันเน้นก็เน้นตัวเดียวกัน7กับ8อันนี้ก็7กับ8เน้น8คือกัน แต่จับคู่ตรงกันต้าน73 83เนาะพี่น้องตรงกันแค่2คู่ ต่อมาปู07ปู07นี่ก็ให้วิ่งรูด0กับ1เน้นที่1จับคู่นี่ก็แม่น06 16 26 07 17 27 08 18 28ส่วนตัวเน้นก็แม่น16 17 18เด้อพี่น้องเด้อ3คู่3หาง ปู07ต่อมาพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์นี่เด่นบนล่างนี่7 9 0เน้น7กับ9จับคู่ก็แม่น70 74 75 79 91 93 92 96ตัวเน้นก็แม่นเน้น70 74 75 79 96เน้นหาคู่ ส่วนเลขบ่มานำกันแม่น9 0 4 5เลขบ่มานำกัน อันนี้เซียนเขมราฐเลขติดเลขวิ่นบนล่างมัน456 456 จับคู่กับแม่น4151 1618บ่มีตัวเน้น4คู่บนล่างไปกับ เซียนเขมราฐ เอาอันนี้คือของยายโน่งเด้อพี่น้องของยายโน่งเลข เด่นบนล่าง127เลขวิ่นแม่น4 5 6 8ส่วนจับคู่นี่ก็45 41 44 64 65 15 25 24 61 57 71 74 12คู่เน้น4คู่ เน้น41 25 75 71นะพี่น้องเด้อ ของยายโน่งทั้งหมดทั้งมวลก็ขี่มีอยู่12คู่บนล่างไปกับ เครื่องร้อย บนล่างไปกับ44ตัว สุดท้ายท้ายสุดมันของเซียนหยวนได้อพี่น้อง ของเซียนหยวนบางหนึ่งเขาตกกลับเด้บางหนึ่งเพิ่นให้14มันออก41เนาะ เพิ่นให้วิ่ง8เอ้ยเพิ่นให้วิ่ง3กับ8ส่วนจับคู่กับ00 11 82 86 73 74 83 85 92 97อันนี้ก็10คู่พี่น้อง10คู่เน้น5คู่11 82 73 83 92เพิ่นเน้นให้5คู่ได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือ10คู่10คู่แต่0011บ่ได้กลับเนาะพี่น้อง0011บ่ได้กลับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่10อาจารย์10สำนักก็ขอบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้อง โชคหมานกันสุขสุขคนมื้อแลงใน 2 ทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม